พวกเราก็ นานๆทีมันก็มีแค่นี้แหละนะครับแต่มันก็ไม่ได้บ่อย นะครับ นานๆทีจะได้มีวันมีความสุขแบบนี้เมื่อคืนก็เป็นวันที่มีพวกผมมีความสุขมาก ได้ยิ้มได้หัวเราะได้ปลดปล่อย ไม่ มันยังไม่จบอีกแล้ว มันยังไม่จบอีกแล้ววันเกิดมันนะบักนุกอะ มาอีกแล้ว มันยังไม่จบอีกแล้วทุกคนมันเกิดอะมันจะเกิดอะไรกันนักกันนะมันจะเกิดเดือนหนึ่งเลยเหรอ เสียง นั่น มันเลยแล้วพี่ ผลแล้วนะตะวันผลไปทางคุมทง เกิดสู้มืออรด นะครับก็สนุกนุกกันก็สามหน้าสามหลังสองแต่ละคนโอ้โหแบบ คือมองไปบางครั้งมันเหมือนไม่ใช่นักร้องอ่ะ <laughs> พี่ออนนะครับพี่ออนคือหนักมากเมื่อคืนเป็นหุ่นละฮูปโชว์น้องๆยั่วยั่วพี่สิงห์ยั่วสวัสด แบบ โอ้โหแบบสุดๆอ่ะ ผิวเลยนะครับ มันเหมือนแบบ มันไม่เหมือน อ่าระบำชาวเกาะนะแต่เต้นท่าระบำชาวเกาะมันเหมือนลูกขังอ่ะลูกเคยเห็นแบบเราลูกขังไหมลูกขังแล้วเราหมุนอ่ะ นั่นแหละพี่ออนประมาณนั้นแหละเหมือนลูกลูกขัง เหมือนลูกขังกลมๆกลมๆแล้วมันหมุนอ่ะ เดาเบิดขึ้นนะครับพี่สิงห์ส่วนพี่ออนนะครับเต้นฮุลาฮูปเบิดขึ้น อีไปก็คุยกับลำโพง ไปกลับบ้านยังไงไม่รู้นะผมไม่รู้แต่เขานะผมเกือบผมยังไม่หาไม่เห็นเลย ผมไม่รู้เรื่องใครแล้วเมื่อคืนนี่ผมกลับมานะครับ ไม่รู้ว่าไปกลับยังไงนุกกลับยังไงนะครับไม่รู้นะครับเขาก็จะบอกกล่าวน้ำกันว่าผมกับบรู้ นะครับส่วนตัวผมแล้วผมหารองเท้าไม่เจอเมื่อคืนนี่ผมกลับมายังไงผมยังไม่รู้ว่าผมกลับมาได้ยังไง นะครับแต่ผมรู้สึกว่าผมใส่หมวกกันน็อกอยู่ นะครับป้องกันตัวเอง